ถ้ารู้จักนำคุณค่าเฉพาะตัวมาใช้ให้เป็นประโยชน์ การขายแพงก็เป็นเรื่องง่ายนิดเดียว เมื่อได้พบกับสินค้าหรือบริการที่มีคุณค่าเฉพาะตัวตรงกับความต้องการ ลูกค้าจะยอมควักกระเป๋าจ่ายอย่างง่ายดาย และด้วยเหตุนี้เอง ผู้ขายจึงควรเลือกเจาะกลุ่มลูกค้าที่มองเห็น หรือมีโอกาสจะมองเห็นคุณค่าเฉพาะตัวของสินค้าและบริการ วิธีนี้จะช่วยให้คุณขายได้แพงขึ้น และง่ายขึ้นกว่าเดิมแบบเทียบไม่ติด หรือพูดอีกอย่างก็คือ การคัดลูกค้าเป็นวิธีที่ช่วยเพิ่มกำไรให้กับธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ พอได้ยินว่าให้คัดลูกค้าคุณอาจรู้สึกกังวลว่าจะทำให้ลูกค้ามีน้อยลง และขายได้น้อยลงไปด้วย แต่ถ้าพิจารณาถึงข้อเท็จจริงที่ว่าญี่ปุ่นมีประชากรอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านคน และมีบริษัทอยู่ประมาณ สี่ ล้านบริษัท ไม่จำเป็นต้องขายแบบเหวี่ยงแห ธุรกิจทั้งแบบ บี ทู บี และ บี ทู ซี ก็มีลูกค้าเพียงพอครับนอกจากนี้หากคิดจากมุมของลูกค้า บริษัทที่ทำทุกเรื่องหรือขายทุกอย่างนั้น ดูไม่มีความเชี่ยวชาญและไม่น่าสนใจ การคัดเลือกจึงเป็นประโยชน์ต่อบริษัทอย่างแน่นอน เพิ่มคุณค่าให้กับสินค้าและบริการด้วยข้อมูล คุณค่าเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการกำหนดราคา แบ่งออกได้เป็น สอง ประเภทใหญ่ๆ ก็คือคุณค่าสามัญกับคุณค่าเฉพาะตัว เราต้องบอกเล่าข้อมูลเพื่อเพิ่มคุณค่าลงไปในตัวสินค้าและบริการ ขอแค่ทำให้ลูกค้ารู้สึกถึงคุณค่าขึ้นมาได้ จะขายแพงยังไงก็มีคนซื้อ ตอนนี้คุณคงรู้แล้วว่าคุณค่ามีประโยชน์ต่อธุรกิจแค่ไหน แต่จะทำยังไงถึงจะใส่คุณค่าที่ว่านี้เข้าไปได้ แล้วจะใช้คุณค่ามาเป็นฐานในการกำหนดราคาได้ยังไง เพื่อให้ได้คำตอบที่ชัดเจน เราจะมาดูเรื่องของการประยุกต์ใช้กันครับ วิธีบอกเล่าข้อมูลสำหรับกลยุทธ์ขายแพง ผมเชื่อว่าราคาสินค้าและบริการถูกกำหนดโดยข้อมูลเรื่องคุณค่าที่เพิ่มเข้าไปในสินค้าและบริการ การบอกเล่าข้อมูลเรื่องคุณค่ามีหลายวิธี โดยอาจทำผ่านข้อความโฆษณา ผ่านการสนทนากับลูกค้า ผ่านคลิปวิดีโอ หรือผ่านคอนเทนต์ต่างๆ บริษัทที่ลองบอกเล่าข้อมูลตามที่ผมแนะนำ ต่างก็ประสบความสำเร็จในการใช้กลยุทธ์ขายแพงกันทั้งสิ้น มันทำให้ผมยิ่งเชื่อว่าปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อราคามากที่สุดคือ คุณค่าของสินค้าและบริการ ไม่ใช่ต้นทุนรวม หรือราคาเปรียบเทียบ ที่สำคัญ บริษัทส่วนใหญ่สามารถขึ้นราคาได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไร หรือเพิ่มเติมอะไรลงไปในตัวสินค้าและบริการเลยแม้แต่น้อย สิ่งที่เปลี่ยนมีแค่มุมมองและวิธีบอกเล่าเท่านั้น จริงอยู่ว่าสินค้าและบริการที่ขึ้นราคาเหล่านั้น ส่วนใหญ่เป็นของที่ติดตลาดและมีคนซื้อประจำอยู่แล้ว จะขายได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยก็คงไม่แปลก ในขณะเดียวกันก็อาจพูดได้ว่านี่เป็นคุณภาพมาตรฐานของสินค้าญี่ปุ่นที่ตลาดโลกให้การยอมรับ มาตรฐานนี้ไม่ได้มีอยู่แค่ในบริษัทขนาดใหญ่ บริษัทขนาดกลางและเล็กเองก็ผลิตสินค้าและบริการชั้นเลิศออกมา แต่ที่ไม่สามารถขายในราคาที่เหมาะสมได้ ก็เพราะไม่ได้บอกเล่าข้อมูลเพื่อเพิ่มมูลค่านั่นเอง การบอกเล่าข้อมูลไม่มีค่าใช้จ่าย ขอแค่ลองตั้งใจฟังคำพูดและความเห็นของลูกค้าที่ใช้สินค้าและบริการ คุณจะพบคำใบ้มากมายที่บอกให้รู้ว่า คุณค่าเฉพาะตัวที่เป็นที่ต้องการน่ะคืออะไร โดยเฉพาะถ้าเจอคนที่จู่ๆก็หันมาซื้อทั้งๆที่เมื่อก่อนไม่เคยซื้อ ให้สอบถามอย่างละเอียดเลยว่าอะไรทำให้เขาเปลี่ยนใจมาเป็นลูกค้า จากนั้นนำข้อมูลที่ได้ไปทำคอนเทนต์สำหรับบอกเล่าในรูปแบบที่จะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าของคุณได้ดีที่สุดก็พอ ยิ่งบอกเล่าได้ดี ก็ยิ่งขายได้แพง ก่อนหน้านี้ไม่นานผมกำลังคิดว่าควรอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างราคากับคุณค่ายังไง ลูกค้าถึงจะเห็นภาพที่สุด มีตัวอย่างไหนที่น่าหยิบยกมาพูดบ้าง แล้วตอนนั้นเองผมก็ได้พบกับหนังสือดีๆที่เขียนโดยคุณมุราคามิทาคาชิ ซึ่งเป็นศิลปินร่วมสมัยที่ปัจจุบันได้รับการยอมรับในระดับโลก ทุกวันนี้ผลงานของคุณมุราคามิมีราคาอยู่ที่หลักร้อยล้านเยน เขาพูดถึงเหตุผลที่ผลงานของตัวเองขายได้ราคาแพงขนาดนั้น ในหนังสือเรื่อง เกจุสึกิ เกียวรง การก่อตั้งธุรกิจศิลปะ ว่าเป็นเพราะผมสามารถบอกเล่าคุณค่าของผลงานได้เป็นอย่างดี โดยทั่วไปแล้วศิลปินมักไม่อยากพูดถึงผลงานของตัวเองสักเท่าไหร่ เพราะมองว่าคุณค่าของงานศิลปะขึ้นอยู่กับสายตาของผู้ชม ศิลปินไม่ควรยัดเยียดความเห็นของตัวเองลงไป หรือพูดง่ายๆก็คือการป่าวประกาศคุณค่าของผลงานตัวเองเป็นเรื่องไม่เท่ แต่คุณมุราคามิกลับบอกว่าต่อให้สร้างผลงานออกมาได้ดีแค่ไหน ถ้าไม่บอกให้คนอื่นรับรู้ถึงคุณค่าก็เท่ากับเป็นงานที่ไม่มีคุณค่า สำหรับเจ้าของผลงาน การต้องมาบรรยายคุณค่าของงานศิลปะ คงเป็นเรื่องน่าอายไม่ต่างอะไรกับดาวตลกที่ต้องมาอธิบายมุกของตัวเองให้ผู้ชมฟัง แต่เมื่อมองจากมุมของผู้ชม หากไม่ใช่คนที่มีความรู้ด้านศิลปะอย่างลึกซึ้ง ถ้าไม่มีใครบอกก็ย่อมมองไม่ออกว่าผลงานนั้นมันมีค่ายังไง ยิ่งถ้าเป็นชาวตะวันตกก็คงยิ่งยากที่จะเข้าใจงานของศิลปินตะวันออก คุณมุราคามิจึงยืนยันว่าเจ้าของผลงานมีหน้าที่ต้องบอกเล่าความพิเศษนั้นให้ผู้คนรับรู้ คำพูดของคุณมุราคามิที่ว่าต่อให้สร้างผลงานออกมาดีแค่ไหน ถ้าไม่บอกให้คนอื่นรับรู้ถึงคุณค่าก็เท่ากับเป็นงานที่ไม่มีคุณค่า ถ้าจะให้แปลออกมาในแบบของผมก็เห็นจะต้องบอกว่า ถ้าบอกเล่าข้อมูลจนลูกค้ารู้สึกถึงคุณค่าได้ จะขายแพงเท่าไหร่ก็ย่อมได้นั่นเองครับ